ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยในเรื่องของการซ่อมแซมสิ่งสาธารณประโยชน์ ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กรณีที่ประสบภัยพิบัตินะครับ ในการซ่อมแซมสิ่งสาธารณประโยชน์ของ ในพื้นที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย จะปฏิบัติอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในคลิปนี้กันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเขาได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่มท 0810.4/ว1381 ลงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 เป็นเรื่องของแนวทางปฏิบัติในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินนะครับ โดยในประเด็นการซ่อมแซมสิ่งสาธารณประโยชน์ที่อยู่ในความรับผิดชอบของท้องถิ่นเนี่ยนะครับ กรณีที่ไม่มีการประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน กรณีที่ไม่มีประกาศนะครับ การซ่อมแซมสิ่งสาธารณประโยชน์ที่อยู่ในความรับผิดชอบของท้องถิ่น ได้รับความเสียหายให้ท้องถิ่นดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ได้เลยนะครับ กรณีที่ไม่มีประกาศนะครับ หรือกรณีมีการประกาศเป็นเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัตินะครับ ในกรณีแรกเนี่ยกรณีที่ท้องถิ่นมีงบประมาณเองนะครับ การฟื้นฟูสิ่งสาธารณประโยชน์ที่อยู่ในความรับผิดชอบของท้องถิ่น กรณีท้องถิ่นมีงบประมาณในการซ่อมแซม ท้องถิ่นสามารถดำเนินการซ่อมแซมได้ โดยไม่ต้องรายงานอำเภอหรือจังหวัดนะครับ ถ้ามีงบประมาณนะครับ หรือกรณีที่ท้องถิ่นเนี่ยไม่มีงบประมาณ หรืองบประมาณเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น ซึ่งตั้งไว้ในปีนั้นได้ใช้จ่ายหมดแล้ว ตรงนี้จึงจะรายงานไปยังอำเภอหรือจังหวัดนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ท้องถิ่นไม่มีงบประมาณซ่อมแซมเป็นไปตามหลักเกณฑ์ การใช้จ่ายเงินทดลองราชการ เพื่อช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยพิบัติฉุกเฉิน พศ 2563 ข้อ 5.5.3 ที่กำหนดว่า สิ่งสาธารณประโยชน์ที่อยู่ในความรับผิดชอบของท้องถิ่น จะต้องเป็นกรณีที่งบประมาณ เพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น ซึ่งตั้งไว้ในปีนั้นเนี่ยได้ใช้จ่ายหมดแล้ว และหากไม่ซ่อมแซมก็จะบังเกิดความเสียหายต่อสิ่งสาธารณประโยชน์ หรือสร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชนโดยส่วนรวม ทั้งนี้นะท้องถิ่นต้องมีหนังสือยืนยันข้อมูลดังกล่าว จึงให้รายงานอำเภอ หรือจังหวัดเพื่อพิจารณาใช้จ่ายเงินทดลองราชการ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัตินะครับ เพราะฉะนั้นกรณีสิ่งสาธารณประโยชน์ได้รับความเสียหายจากภัยพิบัตินะครับ ถ้าไม่มีการประกาศเขตผู้ประสบภัยฉุกเฉินเนี่ยท้องถิ่นดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ได้เลยนะครับ กรณีที่มีการประกาศเขตให้ความช่วยเหลือ ถ้าท้องถิ่นมีงบประมาณ ก็ดำเนินการได้เลยโดยไม่ต้องรายงานอำเภอหรือจังหวัด แต่ถ้าไม่มีงบประมาณไว้ดำเนินการก็ให้รายงานอำเภอหรือจังหวัด เพื่อใช้เงินทดลองราชการต่อไปนั่นเองนะครับ